สวัสดียามเช้ากับบ้านสวนชะอม หรือบ้านสวนริมธารนะครับ สวัสดีครับทุกคน
ขับรถมาเขาก็มอง ผมมาเพื่อ
วันนี้เราก็ชิวๆกับ เมนูไข่ลวก
ไม่มีอะไรแล้วนะ
ไข่ลวกสองใบครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวดี
กับเตาชีวมวลไร้ควันแบบนี้เราก็สามารถต้มไข่ลวกได้แล้วนะครับ โอเคครับผมน่าจะได้ที่แล้วนะครับทุกคน แต่เราก็ยังมีกาแฟนะครับ กาแฟ
สวัสดีครับ
กาแฟดื่ม
เช้านี้สดชื่นนะ
กาแฟดำของเราไปไหนอยู่นี่
ชีวิตชาวสวนเขาไม่รีบนะ
เช้าเช้าครับ
เขาชิวๆกันโอ้โหผมไม่
เช้าเช้ากับกาแฟไข่ลวกนะครับ
ขายดี
บ้านสวนนะครับ อากาศเย็นดีเมื่อคืนฝนตกนอนชิวๆเลยครับผม นี่ครับไข่ลวกน่าจะได้ที่แล้ว โอเคเลยครับ โอเคเลยครับ โอ